สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ฤกษ์งามยามดี จะได้ไปถ่าย หญ้าในแปลงกันนะครับ วันนี้ก็วัน เช้าวันที่ 4 กันยายนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูหญ้ากันนะครับ ติดตามมาครับ ครับ นี่คือหญ้าหวานอายุ ครบ 90 วันนะฮะ ก็ 3 เดือนเต็ม ก็เป็น สูงประมาณ 1 เมตรแล้วนะครับ 1 เมตร ก็ เป็นช่วงที่ หญ้าหวานก็จะให้โปรตีนในอัตราที่สูงสุดอาจจะถึง 26-28% นะฮะ สำหรับบ้านสวนก็ปลูก มาได้ครบ 90 วันนะครับ ซึ่ง ภาพรวมก็จะมี นะครับ ประมาณ 1 ไร่นะฮะ 1 ไร่ ประมาณ400 กว่าหลุมนะครับ 400 กว่าหลุม ก็สมบูรณ์อยู่ประมาณ 400 หลุม อีกประมาณ 40-50 หลุมก็จะ ได้ซ่อมแซมกันไปนะครับ ความสวยงามของ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ จะเห็นว่าว่างๆนั้นคือส่วนที่ซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซม นะฮะ นี่คือภาพของ หญ้าหวานอิสราเอลนะฮะ ก็ หลุมหนึ่งก็มี ตอนแรกนะครับ มี หลายหน่อด้วยกันนะฮะ ตอนปลูกนี่ ทางบ้านสวน ปลูกแค่ 1 ท่อนนะครับ เดี๋ยวจะนับให้ดูนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 หน่อนะครับนี่คือกอยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ กอนี้20 หน่อนะครับ แล้วถ้ากอที่ใหญ่ๆจะเท่าไหร่เราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกอนี้ฮะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะนับให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห น่าจะถึง30หน่อได้ครับ แน่นปังเลยนะฮะ แต่ละกอก็มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณคือไม่ต่ำกว่า10 หน่อนะฮะต่อหนึ่งหลุมนะครับ ความสวยงามของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ของบ้านสวนลุงอิดนะฮะ จะเห็นว่า สวยงามมากนะครับ สูง เพียงเอวแล้วนะฮะ ถึงอกถึงหน้าอกแล้ว ก็ ประมาณ1 เมตรนะฮะ ส่วนที่ งามๆมากๆก็เมตรกว่า นะครับ ตรงนี้เอาไว้ทำเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ทั้งหมด1 ไร่ 1 ไร่ก็ ผมก็ลงไปได้400กว่าหลุมเกือบ500หลุมนะฮะ ก็จะได้ท่อนพันธุ์ที่เยอะพอสมควร ช่วงปีใหม่นะครับ เราจะ ได้ท่อนพันธุ์ที่เยอะแยะมากมายนะครับ ครับจากที่ ให้ดูนะฮะ จะเห็นว่าหญ้าหวานอิสราเอลของเรานะครับ จำนวน1 ไร่เนี่ยนะฮะ เกือบ500หลุมนะครับ ก็สวยงามนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะได้ หลังปีใหม่นะครับ จะได้ จำหน่ายท่อนพันธุ์กันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ เบอร์ 064-3937310 นะครับ หรือเข้าไปที่เฟซหรือว่าไลน์บ้านสวนลุงอิดก็ได้นะครับ 064-3937310 นะครับ ท่อนละ1 บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ